ก็แจ้งให้ทราบนะคะ ก็ตอนนี้เราก็ประคับประคองนะ เพราะว่าหูอักเสบคอจะเอียงเนาะ นอนได้ข้างเดียวนะคะ หลายคนถามแม่มาว่าพี่แสบหายไปไหนนะ เราก็ไม่สามารถที่จะ อธิบายอะไรได้นะคะ เพราะว่าเกิดเหตุการณ์เมื่อ2วันที่แล้วนะ อยู่ดีๆเขาก็เป็นนะคะ ซึ่งก็ต้องทำก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะ แต่ก็กินข้าวได้แล้วนะคะทุกคน ทุกคนขอบคุณมากที่ inbox มาเรื่องพี่แสบนะ ที่เป็นห่วงนะคะ ตอนนี้ก็เนี่ยสภาพอย่างที่เห็นนะคะ แต่คุณพ่อก็พยายามให้ข้าวกิน โอ้ดูนะคะ ก็ ให้กำลังใจพี่แสบกันด้วยนะ แม่ก็ทำดีที่สุดแล้ว แล้วก็ ทุกวันเราก็จะมีการฝังเข็มเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ คุณพ่อจะเป็นคนให้ข้าวพี่แสบเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้พี่แสบแล้วก็ครอบครัวเราด้วยนะคะ ว่าจะผ่านพ้นตอนนี้ไปได้ไหมนะ แต่พี่แสบก็กินนะ แต่เริ่มจะไม่ค่อยกินแล้วพ่อ โอเค เดี๋ยวแม่จะช่วยพ่อนะคะ ป้อนข้าวก่อนนะคะ เริ่มงองแงนะ ทุกคนเข้ามาดูเยอะนะคะ ก็อยากให้ทุกคนให้กำลังใจพี่แสบเนาะ ก็เข้ามาแจ้งแค่นั้นแหละ แล้วเดี๋ยวแม่กับพ่อก็จะต้องไปแล้ว เพราะว่าจะต้องช่วยกันป้อนข้าวอย่างนี้ค่ะ น้ำมูกนะคะ จะมีตรงนี้เยอะนะคะ พวกเราก็จะจับมือสู้ไปด้วยกันเนาะกับพี่แสบนะคะ
อม
อมไม่ยอมกิน ไม่อร่อยมั้งเดี๋ยวปล่อยก่อน ให้นางแบบ นางไม่กินนะคะ เริ่มดื้อ แต่กินอยู่เนาะ
อาหารคนป่วยมันจะอร่อยได้ยังไงแล้ว
ใช่ นะคะ ก็เป็นไข่ขาว
นะแซ่บ
พี่แสบให้หายก่อนนะลูก จะกินอะไรก็ได้นะ แต่อันนี้ไข่ขาวกินไปก่อนนะลูก ไข่ขาวมันมีโปรตีนเยอะนะคะ แล้วก็ให้น้องหมาฟื้นไวนะคะ ก็เป็นโจ๊กนะคะ คุณแม่ก็จะปั่นอย่างนี้ นะคะ แต่ว่าจะให้กินหลายเวลา หลังจากนี้คงจะต้องให้พี่แสบกินอาหารปั่นแล้วแหละ คงไม่ให้เคี้ยวเอง เพราะเวลาเขาเคี้ยวเอง เขาเคี้ยวไม่ละเอียด เป็นกรดไหลย้อน ไม่ยอมกินจริงๆด้วย ดื้อ นะคะ โอเค เดี๋ยวแม่ขอตัว อีกนิดนึงค่ะ โอเค เดี๋ยวแม่ขอตัวก่อนนะคะ ทุกคน มาแจ้งให้บอกให้ทราบเนาะ หลายๆคนถามเราเนาะ นะคะ โอเคค่ะ ไม่กินหรอก
ไม่เอาแล้ว
ไม่เอาแล้ว